อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้มาเฮ้าเมล่อนค่ะ มาหาคุณแม่ พู้นเบิ่งเมล่อนเกาหลีพู้นน่ะ โอ้ย งามหลาย เอาไว้ต้นละหมาก โพดโพพี่น้อง พู้นน่ะ <laughs> เบิ่งยายกล้วย พู้นน่ะ ยายแนะนำแหน่ เอา เป็นเจ้าของสวน เอา สุดท้ายไปลงอยู่ เรียบร้อย
สวัสดีจ้า
เออ เลิศ
อันนี้สวนเมลอนเด้อค่ะเด้อ
เออ
ปลูกอยู่แถวคังวอนโดเนาะค่ะ ระยะการปลูกเมลอนคือผลไม้ระยะสั้นนะคะ ใช้เวลา 3 เดือนจ้ะ ครบ 3 เดือน วางวันที่ 26 พฤษภาที่ผ่านมาจ้ะ ตอนนี้ก็คือ กำหนดที่เฮาสิตัดก็คือวันที่ 3 เด้อจ้ะเด้อ นี่นะคะ อันนี้คือพร้อมตัดแล้วนะคะ รอแต่เวลาค่ะ วันที่ 3 จ้ะ วันที่ 3 มิถุนายนนี่แหละจ้ะ มาเบิ่งหน่อยไง มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ กำลังหอมเด้อจ้ะนี่เนี่ย
<laughs> หอมให้เบิ่งพร้อม
นี่ค่ะ หน่วยพอดีกินจ้ะ พอดีกิน อันเมลอนสวนนี่แซ่บหวานอร่อยอีหลีจ้ะ ขอบอก ผู้ใดบ่เคยลอง ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ปีนี้นี่หลายคักขนาดจ้ะ
เออ
บ๊ายบายค่ะ
พู้นโฆษณาให้ดีหลาย
เอาก็อีหลีได้เฮ้ย ปีที่แล้วฉันซื้อกินหมดห้าหกลังพุ้นนะ
พู้นน่ะ มีจักฮ้าวเจ้
มีหลายจ้า
บ้านเฮาเฮ็ดสิได้ขายบ่หือ บ่ มีแต่พี่น้องขอกิน
เออ มีแต่พี่น้องขอกิน
พู้นเพิ่นเอาไว้แค่ต้นละหมากเนาะ
แม่นจ้า
บ้านเฮาต้นละ 10 หมากก็บ่ว่าน้อย โอ้ งามงาม พู้นน่ะ พาลือขาย
เบิ่งหาเลขดิ
บ่แล้ว สิพาย่างเข้าไปเบิ่งลึกๆ พู้น โอ้ย สะออนเนาะ ยาย พู้นน่ะ จ้างามหลาย เพียงหัวเพียงหาง โอ้ย สะออนหลาย เบิ่ง มีแต่งามๆ เนาะ เมลอนจ้า เอามาฝาก อยู่เมืองไทยกะบ่มีแบบนี้ มีอยู่แต่มันสิงามคือของเขาบ่ ของเขาถ้าลายไม่สวยลายไม่เป๊ะเขาก็ไม่เอานะคะ นี่ลายต้องเป๊ะๆ แบบนี้ ลังหนึ่งก็จะหกลูก พอแพ็คขายนะ มีเจ็ดแปดฮ้าวพุ้นน่ะ ทั้งลุ่มเจ็ดแปดฮ้าว ข้างบนอีกเป็น 10 ฮ้าว หวานอีหลีเด้อ จักเพิ่นใส่ยาหยัง หวานคักหวานแน่ พุ้น บรรยากาศนี่แหละจ้ะ มาเล่นนำแม่ อีแม่ลาวอยู่สวนเมลอนมาตั้งแต่ 10 ปีละ พุ้น พากันเสียงแตกสวดๆ อยู่ในเฮ้าพุ้น อีกสองเฮ้าพุ้น เห็นบ่ โอ้ย เฮ้าปิดจ้ะ จ้า เดี๋ยวออกจากเฮ้าเมลอนแล้วสิพาไปหาแม่แนว มันฮ้อน อยู่โดนบ่ได้ เอาอะไร บ่ไล่ไปบ้านพี่นา เขาเจ้านัดกันไปยังบุ อันนี้ผักสวนครัวปลูกไว้ใส่กินจ้ะ ป๊าด มันอีแม่ปิ้งเห็ดกับอันปลาหมึก บรรยากาศข้างนอกเย็นแล้วจ้ะ ยายกล้วยจดอิหยัง จดเลข บ่แล้ว ฮ้อนหลาย
เอาก็เข้าไปนะหั่นเนาะ เขาบ่ไปย้ำเขา ก็เข้าไป
เอาแม่ แต่กี้มันมีต้นบักโอสง่าอยู่นี่บ่นบ่
อยู่ไส
อ๋อ อยู่สวนพุ้น
โอ้ สวนพุ้น เมื่อวานนี้ตำรวจมาจอดอยู่นี่ ถามทาง
เด็กเส้นเนาะเฮา
เพราะพ่อใหญ่คิมย่านนะ พาแม่ไปนี่เลย ลูกน้องไหนเจ้ย
บรรยากาศจ้า โอ้ คุณเบิ่งสองเฒ่า ยายบอยให้ได้เกิบแตะ ยายบอย เกิบแตะนี่เด้ ฮะ
เอาเบียร์มาก็
เบียร์อยู่ไหนครับพี่กล้วย
แช่ตู้เย็นก็มี ข้างนอกก็มี
เบียร์เต็มอันเนี้ย ยายกล้วยเอาบ่ เอายายบอย โอ้ย อันลางเทื่อก็ตื่นสวยนั่น ไปเอาอีกก่อน เออ เมื่อยคือหยังนี่แม่เอ้ย ไปตี 3 ตี 4 คันแม่นได้ลูกนี่ ยายกล้วยขอคร้านหลาย คือไห้คือเด็กน้อยนี่ เอาคร้านเนาะ <laughs> คร้านหลายคุณแม่ เอาจ้า ส่ำนี่ล่ะ บ๊ายบาย อันยอง โอ้ บ่ทันบายดอก สิไปอีกอยู่ พุ้นน่ะ เออ พุ้นงามหลาย เมลอน พี่เมลอนมา <laughs> เอามาตบถ่ายอีกก่อน ให้เบิ่งพุ้น โอ้ สะออนแล้วพุ้นน่ะ มันหลายอีหลีเด้ มันละโพดละโพ จ้า พู้น นานๆ ทีมา ก็ต้องถ่ายเอาเยอะๆ เออ พู้นนี่ บ่ ทั้งเพียงหมากไงจ้า พู้นน่ะ ปาด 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 พู้น พู้น อาจ้า สิไปแล้ว บ๊ายบาย อันยอง อันยอง ไปแล้วเด้อ เอามาเบิ่ง พอเป็นกระใสกระสอก